สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องมา จ้าด้วยค่ะ <laughs> จ้าแม่แม่ๆด้วยค่ะน้องมา <laughs> อารมณ์ดีอะไร โอ้จ้ายังไงอย่างนั้นลูกเอ้ย นอนจ้าเลยเอ้ย <laughs> เฮ้ย เอานอนจ้าอย่างนั้นเลยเหรอลูกเอ้ยอารมณ์ดี อารมณ์ดีจังเลย ดูน้องพริ้ง น้องพริ้งก็อารมณ์ดีค่ะ น้องพริ้งก็อารมณ์ดีค่ะ แต่เราไล่นกจ้า นกจะไม่กินอาหารปริ้งจ้า ปริ้งอารมณ์ดีเหรอลูก น้องพริ้งเขาก็อารมณ์ดีนะคะ ทำไมตาแดงเหมือนตาแดงนะลูกหนูอะ ปริ้งจ๋ายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสิ เอ้ย เหมือนจะมีเรื่องใช่ไหมลูก <laughs> เหมือนจะมีเรื่องใช่ไหมลูก นี่ <laughs> เสียงนกค่ะ นกพิราบ นกเขา นกอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานซื้อมะละกอมาค่ะเพื่อนๆ หกลูกนะ120เอ้ย110 บาท แต่ว่าซื้อกินกินไปแล้วลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆดู สะออนสะออน ลูกละโลฝ่าเลยนะ มะขาม มะขามสุกปนหมูจ้า อย่างอร่อยจ้า สั่งมาไว้ให้พ่อลุงกินกับข้าวเหนียวจ้าเพื่อนๆ อันนี้ลูกเขาก็สั่งมาให้อีกนะ <laughs> ยังไม่แกะเลย งามงามค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ไม่มีลาเลย อย่างงาม ชอบกินมะขามหมูเลือกกินมะขามหมู หมดหรือยังไม่แน่ใจค่ะ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะคะ สะออนมามุไอ้มามะละกอจ้า <laughs> น้องมาลูกเอ้ย อารมณ์ดี เดี๋ยวก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่แถวนี้ละค่ะเพื่อนๆนี่ <laughs> ไม่มีอะไรละค่ะคิดถึงเพื่อนๆก็เอาชีวิตการเป็นอยู่มาลงให้เพื่อนๆดูไปอย่างนั้นละค่ะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ นกอะไรขันเนาะวันทีนี้ โอ้ร้องนกกระเหว่าเนาะ <laughs> อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย <laughs> มีเรื่องได้หมดจ้า <laughs> ทั้งนกทั้งแมวจ้า ที่วัดเหมือนจะมีเสียงอะไรเนาะตัดแว่นตัดอะไรเนาะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ เสียงดัง